นา แล้วก็ระหว่างที่นาเนี่ยจะเป็นคันเหมืองคันดินฮะไว้สำหรับปลูกผลไม้จะมี ลำไยเนาะ แล้วก็มีกระท้อนนะครับ ปลูกแซมกันไปนะครับ ลักษณะ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับอีกเช่นเคยนะครับกับเชียงรายขายที่ดินนะ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูที่ดินตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนน1020นะครับ ตรงไปอยู่ตรงตลาดสดห้วยสักนะครับ ตรงไปก็อำเภอเทิงเลี้ยวซ้ายก็บ้านดอนนะเลี้ยวขวาก็
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1306
อ่างเก็บน้ำห้วยสักนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนี่ครับ ตรง บนถนน1306นะครับ N5 ไปจนถึง ดอนศิลาห้วยสักนะครับ เราจะเลี้ยวจากตลาดนี้ไปอีก8 กิโลเมตรนะครับ หรือ10 นาทีนะครับจะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะตรงเซเว่น ตลาดสดห้วยสักแล้วก็โรงเรียนอนุบาล ห้วยสักนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนเส้นนี้นะฮะ1306นะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1306 อีก 8 กิโลเมตร
อีก8 กิโลเมตรก็ถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ แต่อยู่เขตอำเภอเมืองนะครับ เป็นที่นาหน้ากว้างนะครับ ผมเป็นไร่สวนผสมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซ้ายที่แซม ห่างไกลตัวเมืองเชียงรายประมาณ17 กิโลเมตรนะครับ ใกล้ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะครับแปลงนี้ ใกล้เขตวังหลวงสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงชัยครับ ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ8 นาทีนะครับ ใกล้ถึงที่ดินนะฮะ เดี๋ยวใกล้ถึงที่ดินเดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกทีนะ
นี่ก็แบ่งขายเนาะเพราะมันเต็มตีนักกับเสียภาษีนักอ่ะแปลงอ่ะมันเนี่ยที่ไม่ทำประโยชน์อ่ะ นี่ตีนะนะถ้าเป็นที่ ดอยที่ว่างเปล่าไม่ได้ทำประโยชน์
นั่นนะครับ
นั่นน่ะ
อีกประมาณ2 นาทีนะครับ ตอนนี้เข้าสู่บ้านร่องปลาขาวหมู่ 7นะครับตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ พื้นที่6 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวานะครับ ขายยกแปลงนะครับ 4,500,000 บาทนะครับ ติดถนนเส้นนี้เลยครับ1306หน้ากว้างนะครับ ลักษณะเป็นที่นานะครับนาผสม เป็นสวนด้วยนะครับ ตอนนี้ผ่านวัดร่องปลาขาวอีก 1.8 กิโลเมตรนะครับไปถึงที่ดินแล้วนะครับ
นี่เดี๋ยวนะ
ตรงไปอีก กิโลไป
นะตอนนี้ก็
นี่แปลงนี่
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เข้าไปเลย เข้าอะไรในเนาะ จอด เนี่ยเป็นนาผสม สวนผลไม้เนาะ จอดผม ถึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะเป็นยังไงนะครับเราอยู่ในพื้นที่เดียวนะครับผม อันนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงหมูเก่านะตอนนี้ไม่ได้ทำเลยนะฮะ ด้านหน้าก็ติดถนน1306นะครับ ห้วยสัก บ้านดอนนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในแปลงแล้วนะครับ ก็จะเป็นสวนผลไม้สลับทุ่งนานะครับมีลำไยมีมะม่วงนะครับ มีบ่อน้ำให้1บ่อนะครับ แล้วก็มีดิน ทำการเกษตรนะครับ ลำไยตอนนี้ออกช่อเลยนะครับ ขายยกแปลงครับ 4,500,000 บาทนะครับ มีต้นกระท้อนด้วยนะด้านหลังนะและมีสระน้ำให้1สระนะครับ นี่ฮะ ปีนี้อาจแห้งแล้งนิดนึงนะฮะ นี่ต้นกระท้อนใหญ่เลยนะครับเป็นต้นใหญ่เลย ตอนนี้ผมก็อยู่ในแปลงแล้วนะครับ แนวเขตถึงต้นสักด้านหลังเนี่ยนะฮะ ด้านหน้าก็ติดถนนนะครับ1306นะครับ ตอนนี้เจ้าของไถพรวนดินไว้ก่อนนะครับหน้าแล้งนะฮะ ปลูกลำไยสวนผลไม้นะครับ นี่ถั่วลิถั่วเหรอ ปลูกถั่วดินเนาะ ฮะถั่วลิสง นี่ฮะ ตอนนี้ปลูกถั่วลิสงกับ มันนะฮะ แนวถึงจะถึงแนวรั้วตรงนั้นนะครับ นี่คือด้านหน้าของแปลงจะเป็นสวนลำไยแล้วก็ พื้นที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับ หน้ากว้างมากครับ อ๋อสวัสดีครับ นี่เจ้าของมาแล้วครับ แนวจะถึงตรงนี้นะครับ นี่ด้านข้างนี้ไม่ใช่นะครับเป็นส่วนของบ้านเจ้าของเขานะครับ ทำบ้านสวนได้สบายนะไฟฟ้ามีนะครับน้ำประปามีครับชุมชนมี ใกล้ตลาดห้วยสักประมาณกิโลเมตรนะครับ อ๋อพ่อไปอยู่นี่ไง
สวัสดีค่ะ
อ๋อ <laughs> พ่ออยู่กรุงเทพ
แกเป็นคนกรุงเทพอยู่แล้วค่ะ
แม่นก็อ๋อแกซื้อตีไว้หน้าขนาดนี้แถวนี้
ค่ะ แต่ก่อนแม่อยู่ แก
ครับแกทำงานกรุงเทพป่ะนะ พื้นที่มีบ่อป่าเนาะก็เป็นฟาร์มหมูเก่า
เจ้า
ตอนนี้มีละ
บ่มีละ บ่ได้ทำ
ตอนนี้เป็นอันจะไถปลูกอยู่ครับนี่
อันนี้เปิ้นปลูกนาเจ้า เปิ้นเจ้าปลูกนา
อ๋อมันหน้าแล้งเนาะมันมีเนาะ
แม่นเจ้า แต่ถ้าหน้าปีนี่ได้อยู่
หน้าฝน แกไปเจาะบาดาลไว้เนาะ
ตรงนี้น่าจะบ่ได้เจาะค่ะ มีแต่น้ำบ่อตรงนั้น
อืม ครับ พูดก็แม่นนะต้นไผ่นั่นก็แม่นเนาะ อืม อันนี้ปลูกถั่วลิสง หน้าได้กับบ่ได้อะเนาะ น้ำอ๋อน้ำต้องขุดใหม่เนาะ ขุดเจออยู่นี่
มันจะได้ ตลอด
หลอกขุดหลอกใหม่เนาะให้มันตื้นเกิน ในส่วนของที่นา ที่นานะฮะ
ก่อนนี่เป็นเจ้าย่างของเจ้าของเรา
ตอนนี้ยกเลิกแล้วเนาะผมเรียกแล้วเนาะ พอได้มาแอวบ้านหมองครับนี่
มาส่งเจ้า ปีละครั้ง
<laughs> ปีละครั้งนะอ๋อ โอ้ลำไยออกดอกดีเนาะ ฤดูกาลนี้น่าเก็บเกี่ยวได้หลายตังค์อยู่ก้านี่
เจ้า ได้อยู่
ปีแล้วได้หลายหมื่นเนาะ
โอ้แต่นกคนตีเขาเจ้าเนี่ยยากไปเลย
อ๋อ
เจ้า
เจ้าเหมาไปเลยเนาะ
เจ้าเอาไปเลย
อันนี้มันปลูกเจ้าของมาปลูกเองหรือว่า
อันนี้ตัวป่อลงตั้งแต่
คนเนี้ย แปลงซื้อมาก็แรง
สมัยนั้นแล้วเจ้า
นี่กระปุกมาสมีหน้าวะไอ้
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง มันเป็นหน้าฤดูแล้งเนาะ ห้วยซักนี่ไอ้จะแห้งแล้งเนาะฤดูแล้งก็แล้งขนาดเลยนะ แต่หน้ากว้างอยู่เนาะได้เปรียบอยู่ ไปดูส่วนของด้านหน้า ไหน ไปพดเดี๋ยวนี่พดนี่กะพดกาดห้วยซักเนาะนี่พดวิ่งชัย ไปดูส่วนกันด้านหน้ากันนะครับ โครงสร้างนี้มันพังลงเมื่อก่อนโครงสร้างนี่เป็นอย่างน้อง แล้วเขาทุบกะ อ๋อโดนล้ม โอ้พายุแห้งขนาดเลย นี่ฮะ โกดังเมื่อก่อนมีโกดังฮะพอดีโดนลมพายุเลยพังลง ก็ไม่ได้ทำอะไรปล่อยล้างไว้ฮะ ดูส่วนของด้านหน้าที่ติดถนน1306กันนะครับ การลงนา เยอะพอควรนะครับ นี่ดูส่วนของที่หน้าที่ดินนะครับ ตอนนี้เราถ่าย ส่วนของด้านหน้าที่ดินให้ดูนะฮะ นี่เราอยู่ส่วนของด้านหน้าที่ดินเนาะ จะถ่ายให้ดูสรุปแล้วพื้นที่นะ จะแบ่งเป็นที่นา แล้วก็ระหว่างที่นาเนี่ยจะเป็นคันเหมืองคันดินนะฮะไว้สำหรับปลูก ผลไม้จะมี ลำไยเนาะ แล้วก็มีกระท้อนนะครับ ปลูกแซมกันไปนะครับ ลักษณะที่ดินก็จะเป็นดินขาวแบบนี้นะครับ พอดีเจ้าของให้คนเช่าทำนานะครับ มีบ่อน้ำให้1บ่อนะครับมีน้ำอยู่ปริ่มๆฮะ อยู่ใกล้กับ บ้านคนฮะคือบ้านเจ้าของนะฮะ อยู่ใกล้กันแปลงนี้เลยนะครับ แปลงนี้ไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับ ห่างไกลจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ17 กิโลเมตรนะครับไม่ไกลครับ ห่างไกลเกาะ ที่ว่าการอำเภอเวียงชัย15 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินก็ ไม่ต่ำกว่าถนนด้านหน้าก็จะเป็น ร่องคันเหมืองนะครับ ติดถนนเส้น1306นะถ้าตรงไปก็จะไปห้วยสักนะครับตลาดสดห้วยสักนะฮะ ที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แนวรั้วตรงนั้นเลยนะฮะ ไม่ติดแนวเสาไฟแรงสูงนะครับ ทำโกดังได้ครับทำที่เก็บรถบรรทุกได้นะฮะ ทำบ้านทำจัดสรรได้หมดนะฮะ ตรงไปก็จะไปเวียงชัยครับ ไปบ้านดอนศิลานะครับ สนใจแปลงนี้ทักมา 08724387 5 0882590477 นะครับ คุณนพดลนะครับเชียงรายขายที่ดินนะครับ หน้ากว้างประมาณ100 กว่าเมตร นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่สวนของบนถนนกันนะฮะ ติดถนนเลยนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันครับ อยู่บ้านร่องปลาขาวหมู่ 7นะครับตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เริ่มตั้งแต่ ติดบ้านเลยนะครับที่ดินติดบ้านหลังนี้เลยนะครับ นี่ครับติดรั้วนี่นะฮะ แล้วตรงมาเลยนะฮะประมาณ100 เมตรสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับแปลงนี้6 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวานะครับ นี่ฮะ ที่สวยที่ดินหน้ากว้างนะครับมีไฟฟ้าน้ำประปาครบครัน ให้ผลผลิต ถ้าปลูกผลไม้ให้ผลผลิตดีเยี่ยมเลยนะครับ ด้านหน้ามีเป็นลำเหมืองนะครับ มีบรรยากาศตรงข้ามที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นวิวภูเขานะครับ ทุ่งนานะฮะ นี่เป็นทางเข้านะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเพจนะฮะเชียงรายขายที่ดินนะครับ สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ นี่ปลูกมันสำปะหลังก่อนนี่โรงงานอ่ะ พังไปแล้วเหรอ
เป็นโกดัง
อ๋อโกดังเก็บของเนาะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วน้องเขาอยู่เนี่ยกะ อ๋อทำงานเนี่ยอยู่เฝ้าตีอยู่ได้ อ๋อ5 เดือนกว่าเนาะ น้ำประปาด้วยใจของหมู่บ้านอ่ะ ไหลตลอดเนาะ ลำบากหน่อยเนาะ ต้องเจาะบาดาลไว้ส่วนหนึ่งเนาะ หน้าแล้งมันจะลำบากนิดหนึ่งนะฮะประปาหมู่บ้าน ไม่ใช่ประปาของจังหวัดนะครับ ที่ดินสวยให้ผลผลิตดีนะครับ สนใจแปลงนี้ทักมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ